สวัสดี
สวัสดีค่ะ
พวก
พวกเรา
กรุ๊ปกรี วันนี้นะคะยูนิตรีแอค ของเราก็จะมา React อะไร
Character TREASURE WEB DRAMA ค่ะตบมือค่ะ
เราก็อย่ามากความเลยนะคะทุกคนเราก็ไปดูกันเลย
อุ้ย
나 진짜 겁 많고 귀신 정말 싫어.
อุ้ยเหมือนกันเลย
나는 미스테리한 거나 그런 오컬트적인 그냥 호러물들을 굉장히 좋아해 내가. 그래서 오죽하면은 유일하게 들고 다니는 책이 바로 이 책이야. 귀신에 대한 모든 것.
옛날부터 사람 놀래키는 게 그렇게 재밌더라. 내가 쳤던 장난 중에 가장 기억에 남는 게 하나 있거든. 노트북에 귀신 영상 이렇게 딱 틀었다? 그러니까 박종아 보더니 우와! 이렇게 놀라는 거야. <laughs> 지금 생각해도 되게 웃긴데 야, 그 덩치 큰 애가 그렇게 놀랄 줄 누가 알았겠어. 너 놀래켜줄까?
이 중에서 한 장 뽑아봐. 이거? 아니면 이거야? 대수가 나왔네. 너 오늘 조심해야겠다.
귀신이 돌아다닌다는 소문이 있던데 조금
นี่มันร่างคิม
뭐 근데 우리 자기가 있으니까 괜찮아. 하하하하.
내가 좋아하는 사람이 있어. 어떤 사람이냐면 시간 잘 지키는 사람. 너도 그러길 바래. 지금 우유 먹는 시간이잖아. 까먹고 있어.
อุ้ย
너 진짜 설마 요즘 우리 반 귀신 소동에 휘말리는 거 아니지? 공부나 잘해. 그런 거 배우고 싶으면 내 방 오던가. 새벽까지 알려줄게.
이상한 일들이 일어나는데 자꾸 나를 의심하더라고. 짜증이 나더라고. 억울하네. 나 진짜 아닌데.
내가 학교에서 곡 작업 하긴 하잖아. 이상한 소리가 녹음이 된 거야. 애들한테 다 물어봤는데 안 했다길래 내가 박지훈이랑 김준기 이런 애들이 장난친 줄 알았거든. 애들이 안 했대. 진짜 너무 어이가 없어가지고. 근데 진짜 소름 끼치거든 얘들아. 너네도 한번 들어봐봐.
내 라이벌이 있어. 재혁이라고. 공부를 너무 잘해. 두고 봐. 꼭 이기는 모습 보여줄게. 전교 1등 찍고 만다 내가. 너만 알고 있어. 자존심 상하니까.
친구들 자주 챙기는 편이고 내가 말하기도 좀 그렇지만 많이 착한 것 같아. 사진 찍기를 되게 좋아해. 모아가지고 친구들한테 주는 게 내 취미인 것 같아.
내가 만약에 귀신을 만나면 당연히 일단 1대1 맞짱이지. 보면 알잖아. 어? 나 이 근육. 그거 혹시 들어봤나? 원펀치 쓰리강냉이? 그게 나한테서 나온 말이거든.
보는 것처럼 카메라를 들고 항상 유튜브를 찍는 게 취미야. 너도 찍어줄까 한번? 김치 해봐 김치. 찰칵. 너 내 유튜브 구독했어? 아, 이름도 몰라? 슈퍼킹 가오 베이비 TV야. 좋아요 꼭 누르고 구독까지 하면 좋고 알람 설정까지 기대할게. 잘 있어. 저 근데 이 카메라 좀 빌릴 수 있을까요? 찍은 것도 저 주실 거죠? 네, 조회수 이거 100만 회 찍어야 돼요.
หูเสียง sound effect น่ากลัวมาก
จริงแต่ว่า character ชัดมากจองอูโคตรขำอ่ะ
อีกรอบไหมมึง จริง
character โคตรจองอูอ่ะ
จริงมึง
ส่วนจองฮวานก็คือกิมจิ
ซูเปอร์คิงคาวทีวีนะซูเปอร์คิงคาวเบบี้ทีวี
อุ้ยเหมือนเห็นว่าเป็นช่องของทูเมนจริงๆนะ
จริงเหรอ
เออ
รู้สึกว่าอยากไปห้องแจฮยอกให้แจฮยอกสอนการบ้าน เมื่อกี้
อ๋อจะให้ยังเรียนเก่งใช่ไหม
ใช่ก็เขาบอกว่าใครไม่เข้าใจให้ไปหาเขาไงที่ห้อง ฉันนี่แบบอยากจะไปเหลือเกิน
คนเราเขาบอกว่าตัวเองจะเหมือนเมนใช่ไหมซึ่งเมนมึงอะเรียนเก่งนะเว้ยมึงต้องเรียนเก่ง
โอ้ห่างไกล
มึงจองอูบอกต่อยฟันลวกสามสี่
โคตรขี้โม
ดูกล้ามดูกล้าม แต่จุนก็อยู่อะแก
ดูน่ารักมากเลยอ่ะ
น้องมูจุน
กูไม่เห็นแบบร่างพี่เดวิดเลยกูเห็นแต่จุนคิว
โหโปสเตอร์อะเดวิดมาก
เขาหลอกตา
เออ
แต่ยังไงโปสเตอร์มันก็ดูเป็นลูกอยู่ดี
วายนาที
อุ้ยอุ้ยเรามา react รูป preview อีกสี่รูปปะ เฮ้ยทำไมมันดูน่ากลัวฉากเนี้ย
หมูมีเทียนตั้งรอบๆด้วยมึง
มันจะไม่มีอะไรก็ได้
โอ้ยมีเทียนด้วยอะเออแล้วปากกาก็ทิ้งไว้เยดำหายไปไหน
ยามก็คือวิ่งไปแล้วไง
เยดำซอกคนวิ่ง
ขนาดกูไม่ใช่ shipper เรือนี้กูยังแบบ
ใครวะ
นี่มันคู่ไอ้ไม้นี่มันเรือไอ้ไม้นะ
เออลืมนะ
ดูหน้ามูจุน
ไม่ใช่คิมเดวิดนี่มันคิมจุนคิว
เขาเรียกว่ามูจุน
มูจุนอ๋อ
ว้าวรู้ต่อ อยากได้เป็น เนี่ย ว้าว
แต่งงานกันเถอะ แต่งงานกันเถอะนี่คือแหวน
โอ้ my god ฉันเปลี่ยนโพลแบบนึงได้ปะ โอ้ my god นี่มัน
ลูกมึงแพรวพราวมากนะลูกมึงแบบอ๋อ
ใช่ลูกฉันแพรวๆมาก โอ้ my god ฉันเป็นหม่ำหมีบอม โดยยองหล่อมากเลยอ่ะ
หล่อจริงโอ้ยยิ้มละลาย
เรามาซูม อันนี้โดยองเป็นหัวหน้าห้องแน่ๆเลย
อืม
เสื้อม่วง
จีฮุนอยู่ไหนวะ
แจฮยอก นั่งอยู่นี่
อ๋อจีฮุนอยู่ข้างๆจงอูเลย
อ๋อใช่ใช่ มูโตะกับจุนกรีอีกแล้ว
อืม
แล้วก็คือเยดำแก
ยีดำก็คือฟังเพลงอย่างเดียว
ไม่ฟังโดยองเลย อ๋อนี่น้องจองฮวานอยู่นี่
ก็ว่าน่ารักอะมึง
โอ้ยน่ารักจริง05นี่น่ารักจริง น่ารักอ่ะ
อยากดูเลย
โอ้โคตรแพรวพราวเลยไอ้บ้าเอ้ย
จริง ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนกับ React ของเรา React Character นี้นี้จ้าทุกคน
React Preview ด้วย
ใช่
ค่ะ
ออกไหมอะ
ก็เราจะไปเจอกันอีกทีก็คือ EP 1เลยนะแก
ใช่แต่ว่าเราไม่รู้นะว่าเรียกว่า react หรือเปล่าเหมือนมาหวีดให้ทุกคนฟัง
ไม่รู้ว่าเนื้อหามันจะแบบผีเข้มข้นขนาดไหนแต่ฉันว่าแบบ
ฉันว่า
หรือไม่มีเลย
เฮ้ยมึงมันต้องมีผีอยู่แล้วไหมเขาปูมาขนาดนี้แล้ว
ก็อาจจะแกง
ฉันว่าไม่ขายขำฉันว่าไม่ขายขำฉันว่าจริงจังมาก
อืม
ไว้เจอกันใหม่ค่ะทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
เจอกัน EP หน้านะบ๊ายบาย